สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่ดินสวยๆมารีวิวอีกแปลงหนึ่งแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้ก็จะนำเสนอที่ดินใกล้ทะเลนะคะ อยู่ในเขตอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ แปลงนี้ก็มีเนื้อที่ทั้งหมด 200 ตารางวานะคะ เนื้อที่นะคะ 200 ตารางวา แล้วก็ใกล้ทะเลเพียง 100 เมตรนะคะสำหรับแปลงนี้เนาะก็จะอยู่ในเขตอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เดินทางจากกรุงเทพก็ประมาณ ไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะคะ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงเนาะ ในแปลงนี้นะคะก็อยู่ห่างจากตัวเมืองหัวหินนะคะ ก่อนที่จะเข้าตัวเมืองหัวหินเนี่ยก็จะอยู่ราวๆสักประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ สำหรับเส้นทางการเดินทางนะคะจากถนนเพชรเกษมนะคะเข้ามาที่ดินก็อยู่ราวๆ 200 เมตรนะคะ แล้วก็ถึงแปลงที่ดินเนี่ยที่ดินจะเป็นรูปแปลงเนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านิดๆนะคะ ก็เป็นแปลงที่สวยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทะเลที่สามารถที่จะมาใกล้ที่ดินได้นะคะ ตรงนี้เนาะก็ 200 ตารางวาเต็มนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยติดถนนสาธารณะ ซึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะคะ จากเสาสีแดงๆเนี่ยเสาปูนก็เป็นหลักโฉนดนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเนื้อที่จะหน้ากว้างอยู่ราวๆ 20 เมตรนะคะ แล้วก็ด้านลึกเนี่ย 40 เมตรนะคะสำหรับในผืนนี้เนี่ยก็เป็นที่ที่เราปลูกต้นมะพร้าวไว้นะคะ อยู่ในผืนนี้นะคะ ก็อยู่ราวๆ 40 ต้นนะคะ ก็ลงต้นมะพร้าวไว้เนาะเนี่ยเห็นไหมคะที่ด้านหน้าแหละเราจะเห็นได้ว่าติดถนนคอนกรีตเลยนะคะ แปลงนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ เข้ามาจากถนนเพชรเกษมเพียง 200 เมตรเองนะคะ แล้วก็ห่างทะเลเนี่ย 100 เมตรเองจากที่ดินเราไปเนี่ยเดินทางไป หน้าทะเลนะคะ ไปหน้าหาดก็เพียง 100 เมตรเองเนาะ ที่ดินก็จะเป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมเลยนะคะ อันนี้เราเดินมาด้านในนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าปลูกมะพร้าวไว้นะคะ ทั้งหมดเลยเนาะก็อยู่ราวๆ 40 ต้นนะคะ ลึก 40 เมตรนะคะ หน้ากว้างอยู่ราว 20 เมตรนะคะ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ก็สวยทีเดียวนะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะมีกำแพงนะคะ กำแพงของเพื่อนบ้านล้อมรั้วไว้นะคะ และอีกด้านหนึ่งก็มีกำแพงเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาอีกมุมหนึ่งนะคะเนี่ยด้านลึกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นเห็นว่าเป็นมุมกำแพงของเพื่อนบ้านเช่นกันนะคะอันนี้เนาะก็จะเห็นรั้วรอบขอบชิดได้อย่างชัดเจนนะคะ สำหรับในโซนนี้นะคะก็อยู่ใกล้เคียงกับโรงแรมที่พักคอนโดนะคะโซนนี้ก็จะมี ที่พักคอนโดนะคะ ประมาณนี้อยู่เยอะเลยนะคะ แล้วก็จะอยู่แหล่งชุมชนนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ ก็เข้ามาก็จะเป็น ที่ดินที่มีเพื่อนบ้านนะคะ ในโซนนี้เนาะค่ะ แล้วก็อันนี้ด้านหน้าก็จะเห็นด้านข้างก็จะเห็นได้ว่ามีกำแพง แล้วก็ด้านหน้ามีกำแพงสักเล็กน้อยนะคะอันนี้เราจะเห็นมุมกว้างๆของที่ดินเลยนะคะ ในเนื้อที่ 200 ตารางวาตรงนี้เนาะค่ะ ก็ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะสำหรับแปลงนี้ถ้าใครสนใจนะคะ เนื้อที่ 200 ตารางวานะคะ ก็ขายเพียง 20 ล้านบาทนะคะ อันนี้เราเดินมาหน้าทะเลนะคะ ก็จากแปลงที่ดินเนี่ยมาหน้าทะเลก็อยู่ราวๆ100 เมตรนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเดินมาลงทะเลได้นะคะ ก็จะเห็นวิวทะเลมีหาดตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นหาดทรายสีขาวเนาะแล้วก็มี เป็นบันไดนะคะ เป็นบันไดทางลงนะคะ เพื่อที่จะลงไปเดินเล่นชายหาดได้นะคะ ตรงนี้เนาะก็จะเป็นพื้นที่ตรงถนนตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ ก็ถนนสาธารณะสามารถที่จะเดินมาชมวิวตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเห็นวิวทะเลนะคะของหัวหินเนาะ เห็นหาดได้ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ไกลจาก ที่ดินเลยนะคะ เพียง 100 เมตรเองนะคะ เส้นทางการเดินทางก็สะดวกมากเลยนะคะ จากถนนเพชรเกษมเข้ามา 200 เมตร ถึงที่ดินแล้วก็จากที่ดินมาหน้าทะเลก็เพียง 100 เมตรเองนะคะ ตรงนี้เนาะ200 ตารางวานะคะ ขาย 20 ล้านบาท สนใจนะคะ ก็เยี่ยมชมที่ดินได้นะคะ จะให้เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยด้านล่างคลิปก็สามารถกดดูรายละเอียดได้นะคะ หรือว่าถ้าจะเยี่ยมชมที่ดินยังไงก็ติดต่อสอบถามหรือว่านัดดูที่ดินได้เลยนะคะ แปลงนี้เนาะก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในเขตอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งไม่ได้ไกลทะเลเลยนะคะสำหรับ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ